คือผมคิดว่าเด็กๆสมัยนี้หรือคนรุ่นใหม่สมัยนี้คืออยากจะเห็นประเทศดีขึ้น อยากจะเห็นว่าเฮ้ยการเปลี่ยนแปลงของสังคมที่ดีขึ้น อยากจะเห็นประเทศพัฒนา แล้วก็เด็กหลายๆคนสมัยนี้ไม่ได้มองที่แค่รายได้และเงินอย่างเดียวนั้นพอรู้สึกมันมี ความสุขมันมีอย่างอื่นที่เงินไม่สามารถซื้อได้ ตอนทำงานเนี่ยก็เป็นทางวิศวกรคอมพิวเตอร์อยู่ที่ซิลิคอนแวลลีย์เป็นจุดศูนย์กลางของโลกในแง่ของนวัตกรรม ก็เป็นแต่หลังจากที่เป็นวิศวกรแล้วเนี่ยผมก็ย้ายไปเป็นที่ปรึกษาด้านธุรกิจ ลูกค้าผมตอนนั้นเนี่ยก็เป็นบริษัทระดับหมื่นล้านที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกาหมดเลยนั่นก็เป็นประสบการณ์ที่สร้างความรู้และประสบการณ์ด้านธุรกิจค่อนข้างเยอะก็ถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จมาก แต่จนถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่กับชีวิต เพราะว่าถึงแม้เงินเดือนจะเยอะค่อนข้างเยอะมากหลายแสนอยู่นะครับสำหรับคนอายุ 20 ต้นๆแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยตอบโจทย์ชีวิตเท่าไหร่ว่ามันไม่มี passion ในชีวิตละกันว่าเราทำไปทำไมเราทำให้คนที่รวยอยู่แล้วรวยขึ้นไปเรื่อยๆก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะกลับมาเมืองไทยเพื่อมาทำบริษัทซอฟต์แวร์มาทำบริษัทสตาร์ทอัพมาช่วยเปลี่ยนแปลงสังคม ก็เลยกลับมาดูว่าเราจะสร้างนวัตกรรมอะไรที่สามารถช่วยประเทศไทยได้ช่วยลดความเหลื่อมล้ำช่วยเพิ่มความเท่าเทียมของประเทศเกษตรเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญกับประเทศแต่คนทำไม่ค่อยเยอะเป็นอะไรที่น่าแปลกใจคืออาจจะมี NGO อาจจะมีชุมชนเยอะในการออกไปต่างจังหวัดไปช่วยเหลือเกษตรกรแต่ยังไม่ค่อยมีใครที่เอาเทคโนโลยีเอา innovation มาจับอุตสาหกรรมเกษตรตรงนี้ คือผมไม่อยากมองว่าชาวนาเนี่ยเป็นแค่คนอายุเยอะอยู่ในต่างจังหวัดเป็นเกษตรกรเป็นบ้านๆที่แบบอาจจะไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยบางคนคนในเมืองบางคนจะคิดอย่างนั้นแต่ผมคิดว่าเขาเป็นผู้กล้าที่เป็นเหมือน SME เลยด้วยซ้ำ เพราะถ้าเรามองกลับไปเนี่ยเกษตรกรเนี่ยคือนักธุรกิจนะครับถ้าจริงๆแล้วคือเหมือนนักธุรกิจเลยพอเรามองเขาว่าเขาเป็นนักธุรกิจเราก็เลยคิดแบบธุรกิจเลยว่าทำยังไงที่เขาจะได้รายได้มากขึ้นกำไรมากขึ้นความเสี่ยงน้อยลง เราก็เลยมีเครื่องมือต่างๆผ่านแอปเรา แอปเราชื่อ Ricult ครับถ้าเกิดเปรียบง่ายๆที่ใกล้เคียงที่สุดก็คืออาจจะคล้ายๆ Grab สำหรับการทำเกษตรแล้วกันคือ Grab เนี่ยจะเห็นว่าเราสามารถเรียกรถสั่งอาหารเราเนี่ยก็อยากจะเป็นคล้ายๆกันคือถ้าเกษตรกรจะตื่นมาตอนเช้าจะออกไปทำนาทำไร่ ให้คิดถึงแอป Ricult ก่อนคืออยากจะให้เป็นแบบเกษตรกรไม่รู้จะถามใคร ให้มา ถาม Ricult ได้ครับ คือตอนนี้เราก็สามารถมีให้ข้อมูลในการคำแนะนำเขาแล้วว่าอากาศจะเป็นยังไงข้อมูลดาวเทียมว่าแปลงเขาสภาพเป็นยังไงบ้าง step ต่อไปก็คืออยากจะช่วยครบวงจรเลยตั้งแต่ขอสินเชื่อก่อนเริ่มเพาะปลูกให้ข้อมูลในการเพาะปลูกทำยังไงที่จะลดความเสี่ยงเพิ่มผลผลิตรู้ว่าราคาเป็นยังไงแล้วรู้ว่าจะขายให้ใครนั่นคือ vision แล้วคือ plan ของเราที่อยากจะให้เป็น เขาก็ใช้เราเป็นเพื่อนคู่คิดจริงๆในการมาใช้ในชีวิตประจำวันเลยในการวางแผนก็มีหลายคนก็บอกว่าพอใช้แอป Ricult รายได้ดีขึ้นความเสี่ยงน้อยลงชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปในการใช้เทคโนโลยีจริงๆ คือผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยทุกวันเนี่ยผมรู้สึกว่า ทำงานที่มีความสุขกันที่รู้สึกว่าเฮ้ยตื่นมาตอนเช้ารู้สึก มีความสุขมีความตื่นเต้นทุกวันในการทำงานคือตอนนี้เราทำมา3ปีแล้วจุดนี้เนี่ยเราก็มีคนใช้มากกว่า 200,000 ดาวน์โหลดทั่วประเทศนะครับวันวันหนึ่งเนี่ยก็มีคนเข้ามาใหม่เรื่อยๆเป็นหลักพัน ก็ทำให้แปลว่าภายในปีหน้าเนี่ยปี2ปีนี้เราน่าจะถึงหลักล้านได้นะครับเราก็น่าจะเป็นสตาร์ทอัพด้านเกษตรด้านคนชุมชนต่างจังหวัดที่ โตเร็วและใหญ่ที่สุดในเมืองไทยได้ภายในปี2ปีนี้ครับผม เราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างตอบโจทย์ชีวิตเราที่เราสามารถช่วยสังคมไปด้วยแล้วก็มีรายได้เข้ามาในการทำธุรกิจจริงๆเราสามารถสร้างนวัตกรรมที่สามารถช่วยตอบโจทย์ประเทศและช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนหลักแสนคนได้เนี่ยแปลว่าเป็นตัวอย่างว่าพลังคนรุ่นใหม่เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองได้เราอาจจะไม่ต้องพึ่งรัฐบาลมากแต่เราอาจจะทำของเราเองเป็นส่วนหนึ่งในฟันเฟืองในการขับเคลื่อนประเทศได้